ครับ
ตกแล้วลูกตกแล้วลูก
มานี่กันทางนี้ทางนี้เร็วๆทางนี้ป้าเนี่ยเนี่ยลูก เออเอายิ้มหวานให้พ่อหน่อยยิ้มหวานให้พ่อหน่อยเร็วๆป้า ยิ้มหวานให้พ่อหน่อยจิ นู่นแน่นู่นแน่พ่อมองนู่นแน่นู่นแน่ปุ้น ไปพ่ออย่าไปกี่ปุ้น
ป้าเปลี่ยนกัน มา
มาเร็วเปลี่ยนกันเร็วเอานี่เอาเล็กๆนี่เอา อ่ะเล็กๆนี่เอาเปลี่ยนกันอ่ะเปลี่ยนกันนะ แลกกันนะแลกกันนะเออ นั่นแหละกวาดไป <laughs> เออนะกวาดทางนู้นด้วยกวาดทางนู้นด้วยลูกป้าครับป้าโอป้า ไม่ต้องไปช่วยพิกกี้เลยมาทางนี้ เห็นนะ ท่านไหน โอ้ยขยันจริงๆเออเออเออนะกวาดได้กวาดกวาดทางนี้ด้วย เออมดมดมด อืมมดมดอืม อืมมดอืม <laughs>
สอบได้นะ